สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งแล้ว นักศึกษาธรรมศาสตร์ร้องกมธ.แรงงาน ปมแชทหลุด ไม่รับนักศึกษาเห็นต่างทางการเมืองฝึกงาน นักศึกษาสังคมสงเคราะห์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ร้องกมธ.แรงงาน คุ้มครองสิทธิ์ ปมแชทหลุด ไม่รับนักศึกษาเห็นต่างทางการเมืองฝึกงาน ลั่น ละเมิดสิทธิมนุษยชนในการแสดงออกทางการเมืองที่รัฐสภา นักศึกษาคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นำโดยนายรัชตะเอี่ยมตระบุตร พร้อมด้วยนายพีรกิจศรีกุล และนางสาวมานีรัตน์จันเทพา เข้ายื่นหนังสือต่อประธานคณะกรรมาธิการแรงงาน สภาผู้แทนราษฎร ขอให้คุ้มครองสิทธินักศึกษาฝึกงาน ไม่ให้เกิดการเลือกปฏิบัติ จากทัศนคติทางการเมือง หลังเกิดข้อความแชทไลน์ของคณบดีสายสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในลักษณะจะเกิดการเลือกปฏิบัติ ไม่พิจารณารับนักศึกษาฝึกงาน โดยเงื่อนไขความเห็นต่างทางการเมือง ทำให้นักศึกษาหลายคนกังวลว่าจะถูกเลือกปฏิบัติจากองค์กรและมหาวิทยาลัย เนื่องจากปัจจุบันประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายคุ้มครองดูแลนักศึกษาฝึกงาน ทำให้เกิดการละเมิดนักศึกษาฝึกงาน รวมทั้งละเมิดสิทธิมนุษยชนในการแสดงออกทางการเมือง นอกจากนี้กลุ่มนักศึกษายังขอทวงถามเรื่องการเร่งออกกฎหมายคุ้มครองแรงงาน เนื่องจากนักศึกษาฝึกงานปัจจุบันไม่มีค่าตอบแทน ไม่มีสัญญาจ้าง ไม่มีสวัสดิการ ทำงานและถูกจ้างงานที่ไม่เป็นธรรม ส่งผลให้เกิดการสูญเสียต่อนักศึกษาฝึกงานด้านนายสุเทพ อู่อ้น บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะประธานกมธ.แรงงานกล่าวว่า เตรียมบรรจุเรื่องดังกล่าว เข้าสู่วาระการประชุมกมธ.ในสัปดาห์หน้า โดยจะเชิญฝ่ายที่เกี่ยวข้อง อาทิ คณบดีสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และรุ่นพี่นักสังคมสงเคราะห์ดีเด่น ที่ถูกอ้างถึงมาชี้แจงต่อกมธ.ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ